เดี๋ยวผมจะพา ขึ้นไปดูนะครับเส้นทางที่ผมวิ่งทุกเช้านะครับเริ่มออกจากบ้านตรงนี้แล้วก็วิ่งขึ้นเนินตรงนี้ขึ้นไป ทุกเช้าจะต้องวิ่งจับเวลานะครับ4 นาที ก็คือ1 กิโลเมตรเนี่ยให้ได้4 นาทีนะครับก่อนจะไปสอบเข้าโรงเรียนในร้อยตำรวจ ก็วิ่งมาตรงนี้ครับเลี้ยวโค้งมาตรงนี้เดิมจะเป็น สถานที่โดดหอนะครับหอสูงตรงนี้ แล้วก็วิ่งขึ้นไปนู่นนะครับ สภาพต้นไม้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ มันมีความสุขนะเหมือนกับได้กลับมาย้อนชีวิตเก่าๆเมื่อ40 ปีก่อนนะ เมื่อก่อนรู้สึกว่าเหมือนกับว่ามันกว้างกว่านี้ นี่ทำไมมันแคบลงนะ ความรู้สึกมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเราจะรู้สึกว่า วิ่งไกลมากเลยเนี่ย มาเนี่ย แล้วก็วิ่งลงเขาไป ตรงนี้จะเป็น ลานกีฬา มีสนามบาสอยู่เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นหอประชุม ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ หอประชุมเก่า สภาพเดิมทุกอย่าง อาคารกองร้อยเดิมทั้งหมดเลยนะครับ101กับ102อยู่ข้างบนนี้ นี่ครับแล้วผมก็ต้องวิ่งลง ไปข้างล่างนี่ ตรงนี้ผมก็จะเคยปั่นจักรยานตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับ เรียนม.2 ม.3 ม.4 ม.5 ม.6 ที่นี่ตรงนี้ปั่นจักรยานตรงโค้งนี่ต้องระวังนิดนึง BMX ลงมาก็ต้องแบบว่าแตะเบรกดีๆนะครับ ตรงนี้หอพระเก่าอยู่นานละ ก็สร้างสมัยผมมาอยู่นี่แหละ ตรงนี้เป็นทางลงเนิน ตรงนี้จะเป็นจังหวะสุดท้ายที่ผมต้องสปรินต์นะครับสปรินต์ เพื่อที่จะให้มันครบรอบ4 นาทีกลับมาตรงนี้ แล้วก็จะถึงบ้านผมตรงนี้ปิ๊ง โอเคครับตอนนี้แหละ